สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ
คณิกาพาทัวร์
ตอนนี้เราอยู่ไหนกัน
เราอยู่กันที่ เอ็ม อาร์ ที วัดมังกรค่ะ
ครับ แล้ววันนี้เราจะพาทุกคนไปไหนกัน
ค่ะ
อ่า เราจะพาทุกคนไปเที่ยวรอบรอบย่านเยาวราชแล้วก็ทรงวาดนั่นเองค่ะ
ใช่ครับ
ค่ะซึ่งย่านนี้เนี่ยก็จะเป็นชุมชนไทยจีนโบราณก็จะมีคนใช้ชีวิตครึกครื้นกันมากในตอนนี้คือตอนนี้เป็นเวลาเที่ยงเกือบบ่ายแต่ว่าคนเต็มไปหมดในย่านนี้เดี๋ยวตอนนี้เราหิวมากเดี๋ยวเราไปหาอะไรกินกันดีกว่าค่ะ
ไปดูกันเลย
อ่าร้านบะหมี่ของเราก็คืออยู่ตรง
บะหมี่เกี๊ยวหมูย่างเซตหนึ่ง
ใช่ ร้านเนี้ยก็คืออยู่ตรงข้ามกับ เอ็ม อาร์ ที วัดมังกรเลยใช่ไหมคะลิสา ใช่ เดี๋ยวเรามานั่งกันเลยร้านก็เมนูของ
ด้วย
หมูย่างด้วย
นี่นะคะ
ก็อะไรจ๊ะ สั่งเลยดีจ๊ะ
กระเพาะปลากับบะหมี่เกี๊ยว เออก็แบบพยายาม
ตอนนี้เราอยู่ร้านแรกของเราแล้วนะครับ ก็มาแล้วอาหารของเราครับ
นี่ค่ะอันนี้เป็นกระเพาะปลา
ของว่าเป็น บะหมี่เกี๊ยวหมูย่างครับ ส่วนของลิสาเป็นกระเพาะปลาใช่ไหม เรามาลองชิมกันเลย
ใช่
อืม อร่อย นี่เป็นเป็นบะหมี่บะหมี่เกี๊ยวที่อร่อยเลยร้าน
รสชาติทำถึงมาก
กระเพาะปลาก็จะมีกระเพาะปลาแล้วก็เห็ดแล้วก็ผักชีนะทุกคน มาชิม ร้อนปะร้อนปะ
ร้อน ถือว่าแนะนำนะคะร้านนี้ถ้าใครมาย่านเยาวราชก็สามารถมากิน
อ่ะ ใช่เพราะว่า
ร้านบะหมี่เกี๊ยวกับกระเพาะปลาตรงนี้ได้
อยู่ตรงตรงข้าม เอ็ม อาร์ ที วัดมังกรเลย คือออกมาจาก เอ็ม อาร์ ที วัดมังกร ก็จะถึงเลยครับทุกคน
เจอกันร้านต่อไปค่ะ
เจอกันร้านต่อไปนะคะ
ในยุคต้นรัตนโกสินทร์ ชาวจีนจำนวนมากได้อพยพเข้ามายังสยามประเทศ ผ่านทางเรือสำเภา ย่านเยาวราชหรือไชน่าทาวน์เป็นหนึ่งในชุมชนจีนนอกประเทศที่ใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่งของโลก ก่อตั้งขึ้นมาตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยยี่สิบห้า พร้อมกับการสถาปนากรุงรัตนโกสินทร์ในสมัยรัชกาลที่หนึ่ง ในสมัยรัชกาลที่ห้า มีการตัดถนนเยาวราชขึ้นใหม่ในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสามสิบห้า จึงทำให้ถนนเยาวราชเป็นย่านหลักของชุมชนจีน และจากเหตุการณ์ไฟไหม้หลายครั้ง เพราะความแออัดของชุมชน รัชกาลที่ห้า จึงทรงวาดแนวถนนบนแผนที่ขึ้นมาใหม่ ให้เชื่อมกับถนนเส้นสำคัญต่างๆที่มีอยู่ก่อนแล้ว อย่างเจริญกรุง ราชวงศ์ ทรงสวัสดิ์ เพื่อลดความแออัดของพื้นที่ย่านสำเพ็ง ถนนสายนี้จึงมีนามว่าทรงวาด ความย้อนแย้งของเยาวราช เริ่มมาจากเรื่องราวของสำนักนางโรมสร้างวัด และเมื่อโรงพักตั้งอยู่ในที่ที่เคยเป็นบ่อน ย้อนแย้งจนกลายเป็นความนิยมของสายมู ทั้งศาลยายแฟงและศาลเจ้ายี่กอฮง กลายเป็นสถานที่ยอดฮิตที่คนนิยมมากราบไหว้ แม้แต่นักท่องเที่ยวต่างชาติ เมื่อได้ยินกิตติศัพท์ ต่างก็พากันมาขอพรอย่างจริงจัง
ก็ทุกคนครับตะกี้เราเรากินบะหมี่ร้านตะกี้เสร็จแล้วใช่ไหมเราก็จะพาทุกคนไปเดินเล่นแถวแถวกับชุมชนเยาวราชนะครับเพราะข้างหลังเราตรงนี้คือวัดคณิกาผลที่เดินตรงมาก็จะเป็น่
ใช
เป็นซอยแปลงนามเลยครับทุกคน แล้วซอยแปลงนามก็จะมี
ต้อง
feel แบบร้านเยอะ ก็จะเป็น feel ว่า ตรอกคนจีนอะไรแบบเนี้ย
ถ้าจำความรู้สึก ค่ะ ซึ่งตอนนี้นะคะก็คือเราก็ได้มาซื้อเป็นซาลาเปานะคะ
ซื้อมาก็เดี๋ยวเรามาลองชิมกันว่ารสชาติจะเป็นอย่างไร
ก็
วิไส้ข้างในนะคะ อันนี้เป็นไส้อะไรคะเนี่ย
ใช่ไข่เค็มลาวาค่ะ
ตอนนี้
อุ้ย
อ่าเราจะไม่บอกว่า
เยิ้มๆเลยอ่ะทุกคนนี่นะคะ
อืม
อาทิมี่รีวิวว่าเป็นยังไง
Special อีพีสามหกศูนย์ถนนทรงวาดครับ
อืม อืมอร่อย อร่อยนะ
เป็นไงคะว่า
ว่าอร่อยนะอร่อยอุ้ยอร่อยไข่เค็มอร่อยจังอ่ะ
อืม เยิ้มๆอ่ะกี่บาทคะอันนี้
ยี่สิบห้าบาทค่ะ
ยี่สิบห้าบาทเองทุกคนก็เป็นรถเข็นเนาะ
คือทุกคนบอกว่าอร่อยขนาดนี้เนี่ยโหลูกเดียวไม่พอจริงๆค่ะ
โบกมือทักทีจริงนั่ง
ตอนนี้นะคะเรากำลังเดินทางไปถนนทรงวาดกันค่ะ
ใช่ค่ะไปกันเร็ว เมื่อกี้นะคะเราก็ได้เชิญชมพาทุกคนเนี่ยเที่ยวชมย่านเยาวราชไปจนเต็มอิ่มแล้วตอนนี้นะคะเราก็ move มาจนถึงย่านทรงวาดแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันว่าแถวนี้เนี่ยมีที่เที่ยวที่ช็อปที่ถ่ายรูปที่กินยังไงบ้างค่ะไปดูกันเลยค่ะ
อ่ะเกร็ดความรู้นะคะว่าถนนเส้นนี้เนี่ยมีความยาวไม่ถึงสองกิโลเมตรเดินไปนิดเดียวก็จบแล้วค่ะ
อุ้ยจริงปะ
อ๋อ ถือว่าเป็นถนนที่สั้นๆแต่น่ารัก
เออเป็นถนนว่าแบบเออมาเดินเล่นสั้นๆ
คือใครมาแนะนำให้เอาร่มมาด้วย
เออ ก็จะมีร้านนี้นะคะ ทรงเวียดแอดทรงวาด
เอาไหม ทุกคนตอนนี้นะคะระหว่างทางก็จะมีแบบ หลายอย่างให้เราเดินชมเป็นพวก exhibition ต่างๆนะคะ นี่นะคะอันนี้เป็นของหันคู่เนาะ คืองานในทรงวาดอะจะจัดตลอดทุกคนก็สามารถแวะเวียนเที่ยวชมกันได้นะคะก็อุ๊ยอันนี้เป็นวิวแม่น้ำ
แม่น้ำที่ไม่ค่อยใสสะอาดเท่าไหร่แต่จิตใจพวกเราใสสะอาดนะคะ
ถูกต้องอ่ะนี่ค่ะ
นี่ทุกคน
มีเรือแล่นอะไรใดๆนะคะนักท่องเที่ยวก็ครึกครื้นกันมากในจุดๆนี้นะคะ ก็งานนี้เนี่ยจะเป็นของห่านคู่นั่นเองก็
อ่ะก็มีความเป็นจีนทรงวาด
มีหลายอย่าง ถูก โอเคทุกคนตอนนี้เราถึงร้านที่เท่าไหร่ของเราแล้วคะเนี่ย
อาจจะ
ร้านที่เอาไปเป็นร้อยยี่สิบ
ร้านที่ ซึ่งเป็นร้านอะไรคะนี่ค่ะ
ร้านชื่อว่าร้านอุไรค่ะมาดู
อุไรค่ะ นี่นะคะก็จะเป็นเมนูของร้านเนาะก็จะมีจริงๆมีไม่กี่อย่างแต่ว่าทุกอย่างคือขึ้นชื่อหมดเลยนะคะ
ร้านนี้เนาะก็เป็นร้านดังแบบได้มิชลินด้วยซึ่งเมนูของเขาเนี่ยที่แบบว่าเลื่องลือแล้วแบบว่าต้องกินแน่ๆมีอันเดียวคือห่านพะโล้
ซึ่งร้านเนี้ยบอกเลยว่าถ้าเกิดว่าร้านเปิดร้านมันจะเปิดเป็นรอบๆสามรอบ ซึ่งแต่ละรอบที่เปิดอ่ะคือเราต้องรีบมาเลย เพราะว่าเนี่ยร้านเปิดรอบนี้สี่โมงแต่ว่าเรามากันสี่โมงห้านาที ร้านคนแน่นเราต้องรอค่ะ ค่ะทุกคนก็ตอนนี้เราได้ทั้งห่านแล้วก็
ตัวเครื่องใน
ใช่ ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นกึ่นเนาะอันนี้จะเป็นห่าน
อ่าเนี่ยน้ำจิ้มเขาแบบเป็น feel ใสๆเนาะไม่ได้แบบ feel จิ้มส้นนะคะคุณแม่
อืม เดี๋ยวลอง ว้าว
อืมมีความเปรี้ยว
อืม อันนี้เราสั่ง size medium มานะคะทุกคน
ไซส์ medium
ก็ประมาณเศษหนึ่งส่วนสี่ของทั้งหมดทั้ง
ไม่รอช้าค่ะ
งำงำกันเลยดีกว่าว้ายทุกคนดูเนื้อสิหนึ่งสองอาชนอ้าย
อืม
อืมสวรรค์วะรู้สึกว่า มันจะคล้ายเนื้อเป็ดนิดนึงแต่ว่าเนื้อมันจะแน่นกว่านี่รู้สึก
ใช่ใช่ รู้สึกว่ามันมันข้างบนอ่ะมันแบบแตกในปากกระจายอยู่เนาะอร่อยมากเลยอ่ะ
อร่อยมาก มาลองเครื่องในกันบ้างดีกว่านะคะ
อ่ะอันนี้ข้างในคืออันนี้
เป็นกุน
ข้างในวันนี้
อาจจะแล้วอ่ะจิ้มน้ำจุ่มแล้วก็จุ่มน้ำจิ้มของนี่
อ่ะเอาชิ้นเล็กๆละกันนะคะอืมสมคำล่ำลือที่ได้มิชลินจริงๆอ่ะ
จริง ทุกคนคะเวลาผ่านไปไม่ถึงสามวินาที
เนาะ
เราสองคนก็คือ
สัตว์เรียบ
เพราะว่าอร่อยมากๆนะ
เก็บเรียบอร่อยอร่อยจริงอร่อยจริง
อืมนะคะ เราก็เดินออกจากร้านมาแล้ว แล้วก็ทัวร์ช่วงถนนนะคะ ว่ามีอะไรบ้างก็เดี๋ยวมาดูกัน
ว้ายอันนี้คือแบบจิตรกรป้าจิตรกรรม
อ่ะเราจะมาอ่านป้าย
นี่ก็
อ่ะเราไปดู
ข้างในเป็นมัสยิดโกชาค่ะ
อ๋ออันนี้เขากำลังเป็น feel สร้างเนาะ
สร้างนู่นสร้างนี่เพิ่มเติมไปที่ท่องเที่ยว
โอเคค่ะก็เดี๋ยวเข้าไปดูในโบสถ์กันค่ะทุกคนคือจริงๆอ่ะอยากจะบอกว่าคือทิมมี่อ่ะก็คือแบบก็คือยังไม่เคยมาแบบย่านทรงวาดมันดีกว่าที่คิดนะรู้สึกว่าแบบแบบศิลปะมันแบบหลากหลายดีมีอาหารอร่อยอร่อยข้างทางก็รู้สึกว่าก็เป็นสถานที่ที่แบบเออน่าสนใจเนาะแล้วก็ถ้าว่างๆเนี่ยก็คิดว่าอาจจะมาเที่ยวอีก
ตอนนี้เราก็อยู่กันที่ Play Art House นั่นเองเป็น
เอาโอเค
นิทรรศการฟรีเนาะที่นี่
เออแปลให้ดูกัน
สวยมาก
มันก็คือแบบสื่อถึงความที่ศิลปินเขารู้สึกยังไง
อุ้ยแล้วทุกคนคะ
เราเจอรูปปั้นด้วยค่ะ ไปดีกว่าค่ะ นะก็เป็น คือนอกจากนี้ก็คือยังมี merchandise นะคะ แบบให้ขายด้วยเนาะเป็น feel feel นี่นะคะก็แบบก็สำหรับวันนี้นะคะ ก็พวกเราได้พาทัวร์แบบย่านทรงวาดย่านเยาวราชเนาะแล้วก็ได้กินของอร่อยเต็มไปหมดเลยค่ะ
ถือว่าได้ใช้เวลาที่คุ้มค่าตลอดทั้งวันเลยทีเดียวนะคะ และในวันนี้นะคะ เราต้องขอลาคุณผู้ชมไปเพียงเท่านี้นะคะ แล้วเจอกันใน อี พี ถัดไปค่ะ
บ๊ายบาย
สวัสดีครับทุกคนพบกับรายการ
คณิกาพาทัวร์
เดี๋ยวเราเราถ่าย อี พี หลักเสร็จแล้วเดี๋ยวเราพาทุกคนไปกินขนมหวานโบราณแถวนี้กันนั่นก็คือร้านอะไรลิสา
ใช่ ขนมบัวเกี๊ยะไหหลำค่ะ
ครับไปกันเถอะทุกคนลักษณะของเป็น feel ของหวานโบราณใช่ไหมคุณแม่
มันมันคืออะไรอะคะ
บัวเกียไหหลำค่ะ เป็นขนมหวานของไหหลำ
อันนี้ร้านเปิดตั้งแต่ปีไหน
ตั้งแต่พศสี่หนึ่ง
สองห้าสี่หนึ่ง ดูนะครับทุกคนนี่ ก็จะมีเป็นเส้นธัญพืช เฉาก๊วยข้าวโพดถั่วอะไรแบบนี้ครับจะลองชิมกันดูครับทุกคน
คือมันเป็นเส้นบะหมี่จริงๆอ่ะ
เดี๋ยวร้านต่อไปเราจะไปร้านไหนก็ รอติดตามรอต่อไปนะครับทุกคน